มีรถมาลงนะครับก็จะมีเจ้าตัวเกรด Z สีบรอนซ์เงินแล้วก็ตัวเกรด Z สีขาวขาวเป็นออโต้ถ้าเป็นออโต้เป็นลูกค้าเรานะครับแล้วก็มีตัว X Series Speed โอ้ลดลงเยอะมากเลย แต่ว่าที่ลูกค้ารอดูก็จะมีตัว เกรด L 4 ประตูนะครับซึ่งส่งมอบไปแล้ว Space Cab 1.9 เกรด S 657,000 บาทนะครับตัว4ประตูตัวนั้นนะครับ จะต้องเป็นตัวยูโร 5 นะครับตัวนี้อยู่ที่ 947,000 บาทนั่นเอง ตัว RS นะครับขับเคลื่อน2ล้ออยู่ที่ 1,659,000 ถ้า 1,759,000 ก็จะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น 989,000 นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวเกียร์อัตโนมัติของ4ประตูเกรด Z เกรด Z มา3คันเลยโอ้มีตัว L ด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าลงหมดไหมเดี๋ยวต้องถามทีมงานก่อน เดี๋ยวตอนนี้ทีมงานก็ดึงสะพานลงมาแล้วนะครับแล้วก็เตรียม เอาลงก็ตามลำดับนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวเกรด S ก่อนนั่นเองที่จะเตรียมเอาลงนะครับแล้วก็ตัวเกรด Z เกรด S X Series แล้วก็ตัวด้านบนนะครับทยอยลงให้ครบทั้ง8คัน ตัวมิวของเราก็น่าจะได้ถ่ายประมาณสัก 7 โมงกว่านะครับ ลงคันแรกนะครับเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด S สีเทา Rambo 657,000 บาทนะครับทุกคน น่าจะมีการตั้งแถวใหม่ตรงนี้ เมื่อกี้ทางทีมงานมีการเซลทำไมสั่งเยอะขายดีเหรอ ก็เลยนะเซลกันเรื่องการเมืองนิดนึงนะครับเอาจริงแล้วนะก็เงียบกว่าโควิดนะครับเงียบกว่าโควิด ที่กำลังลงนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z ไม่แน่ใจว่าเป็นออโต้หรือธรรมดาถ้าเป็นออโต้นะครับจะเป็นของลูกค้าเรานั่นเองลูกค้าที่อยู่กระสัง จะมีการตั้งแถวมาใหม่นะครับ ตรงนี้แถวแรก นี่มาแล้ว สวยงาม เทาแลมโบกับเทาไอเกอร์จะสีต่างกันนะครับ เทาแลมโบจะเข้มกว่า วนต่อท้ายเจ้าตัวคันเกรด Z ที่จอดไปเมื่อกี้นะครับ อ๋อ จอดด้านข้างกันตั้งแถวใหม่ ที่ลงนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว X Series 4 ประตูนะครับ X Series Speed 844,000 บาทนะ เราเลยไม่ได้ถ่ายเจ้าตัว Mu X สักทีมาพอดีเลย ตายตั้งแถวใหม่ ไม่แน่ใจว่าจะจอดตรงไหนกัน จอดฝั่งที่เหลือด้านบนนะครับ ก็จะเป็นตัว 4 ประตูเกรด L ยกสูง 865,000 บาท แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวเกรด Z นั่นเอง สีดำยูโร 5 นะครับ ตัวนี้แล้วก็เจ้าตัว Mu X RS สีเทาไอเกอร์ ตัวเกรด Z สีบรอนซ์เงิน เหลืออยู่ 4 คันด้านบน ทีมงานแต่งตัวครบนะครับ อุปกรณ์ safety ครบไม่ว่าจะเป็นถุงมือ รองเท้าผ้าใบ แล้วก็จะปลดสายรัดก่อนนะครับที่ล้อก่อน ลงเดี๋ยวตัวเกรด Z ลงมาก่อนนะครับ เกรด Z สีดำ947,000 บาทนะสำหรับรุ่นนี้ เกียร์ออโต้ 982,000 บาท ถึงคิวเจ้าตัว 4 ประตูยกสูงเกรด L แล้วนะครับ เกียร์ธรรมดา 865,000 บาทนะครับ ยังเป็นยูโร 4 อยู่ เกียร์ออโต้อยู่ 900,000 บาท เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าทักษะนี่ต้องดีนะครับ อยากหาความตื่นเต้นก็มาทำงานแบบนี้นะครับ ได้ขับรถในที่สูง เหลือ 2 คันสุดท้ายนะครับ ก็คือเจ้าตัว Mu X สีเทาไอเกอร์ Mu X RS นะ สีเทาไอเกอร์ แล้วก็รอปรับสายรัดนิดหนึ่ง ปลดสายรัด แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการฝากเจ้าตัวรถ 10 ล้อกับเกตเวย์ 1 คันนะครับ เดี๋ยวถอยขึ้นเทรลเลอร์ก่อน <laughs> ไม่ใช่ <laughs> เขาจะกลับรถ มุมกว้างมุมสูงกันไปเลย ที่จอดรถนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ รถใหม่มีที่จอดอย่างดี กันแดดกันฝน อากาศ ระบายดีนะครับ ไม่ชื้นไม่อับ ถึงคิว 2 คันสุดท้ายแล้วนะครับ สีเทาไอเกอร์นะครับ เจ้าตัว Mu X ก็กำลังจะลงแล้ว แล้วเสร็จจากตรงนี้เราก็จะไปถ่ายทำเจ้าตัว Mu X กันต่อ มีระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับ ครบแล้วทั้ง 8 คัน